ถ้ามีเครื่องนี้นะครับจบปัญหาเรื่องแบตเตอรี่รถแบตหมดได้เลยนะครับเพราะว่าอะไรแดงคีบที่แดงดำคีบที่ดำแล้วเราก็เปิดปุ่มตรงนี้ครับไปสตาร์ทรถรถติดเลยครับไม่ต้องหารถมาพ่วงอีกต่อไปเลยนะฮะจะไปจอดที่แคบจะไปจอดหาทางเข้าไม่ได้รถคันอื่นหาทางเข้าไม่ได้บอกเลยครับมีเครื่องนี้เครื่องเดียวเอามาต่อแล้วก็เปิดสวิตช์ไปสตาร์ทรถรถติดเราไปที่อู่เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ใช้งานได้ง่ายๆเลยครับกับอุปกรณ์ที่เสริมมานะครับกับราคาที่ได้บอกเลยว่ามันคุ้มเกินราคามากเดี๋ยวคุณหนึ่งจะพาไปดูนะครับว่าด้านในนั้นมันมีอะไรบ้างนะครับเขาจะมาเป็นกล่องนะครับแบบนี้มาเลยนะเดี๋ยวพาไปดูด้านในนะครับเปิดง่ายเก็บง่ายพกพาไปง่ายได้สะดวกครับดูด้านในนะว่ามีอะไรบ้างนะครับแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันนะคุณไปเลือกดูที่ตัวเลือกนะครับบางรุ่นนั้นอาจจะได้ตัวปั๊มมาด้วยบางรุ่นอาจจะเลือกไปแล้วไม่ได้ตัวปั๊มนะคุณไปดูราคาตรงนี้ดีแต่เลยบอกเลยว่ามันคุ้มมากๆเลยนะครับตัวแรกที่เป็นพระเอกของเรื่องนะครับก็คือตัวนี้เลยเป็นตัวจัมป์นะครับนี่ใช้งานง่ายครับมีฟังก์ชันที่เยอะครอบคลุมมากเป็นทั้ง power bank ก็ได้นะครับนี่ตัวสายเสียบเสียบเสียบ power bank อยู่ตรงนี้นะตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีด้านฝั่งนี้ครับนี่เปิดมาเงี้ยมันจะเป็นตัวจัมป์กับตัวสายที่จะไปเสียบกับตัวแบตเตอรี่รถยนต์เราได้นะฮะนี่ไม่ใช่แค่นั้นครับตรงนี้สามารถใช้กับตัวปั๊มนะครับที่เป็นปั๊มลมได้นะครับตัวปั๊มลมเนี่ยเขาจะให้มาด้วยนะฮะสามารถปั๊มรถยนต์ปั๊มรถมอเตอร์ไซค์ได้เขาจะมีช่องตรงนี้ให้มานะที่เป็นเสียบสายนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะเสียบผิดด้านนะครับเพราะว่าเขาจะเป็นช่องที่ไม่เหมือนกันนะครับดูอันนี้จะเป็นเหลี่ยมอันนี้จะเป็นวงกลมนะเช่นเดียวกันกับไอตัวเนี่ยไอสายสีแดงสีดำนะครับเหมือนกันครับตรงด้านขั้วมันน่ะมันไม่เหมือนกันนะครับสามารถเสียบได้ไม่ต้องกังวลว่ามันจะเสียบผิดเลยนะครับตรงนี้นะนี่เดี๋ยวให้ดูตรงนี้อีกทีนึงนะครับนี่เป็นสายอย่างนี้แล้วก็เปิดนะครับมันจะมีไฟสถานะบอกด้วยนะครับว่าจะใกล้หมดหรือว่าเต็มอยู่นะครับผู้หญิงผู้ชายใช้ได้ง่ายๆไม่ต้องมีความรู้เรื่องช่างเรื่องอะไรครับแล้วยังมีตัวนี้ด้วยนะครับที่ว่าดูอะไรดีอ่ะเขาเรียกอะไรนะ ดูดูทิศทางนะครับเราหลงทางหลงป่าอะไรเงี้ยเราสามารถใช้ตัวนี้นะครับดูได้แล้วที่สำคัญเปิดไฟ ไฟฉายได้ด้วยทุกคนกดค้างตรงนี้ครับนี่เป็นไฟฉายได้ด้วยโอ้โหเรากดค้างเดี๋ยวก็ปิดให้นะครับอ่ามีหลายฟังก์ชันครับอ่ากดอย่างนี้นี่เป็นไฟฉุกเฉินได้ด้วย อ่ากดอย่างนี้ไฟโอ้โหได้ ครอบคลุมมากๆทุกคนมีที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับของตัวนี้ด้วยนะอ่าใช้แบบนี้นะครับนี่เป็นสายชาร์จแบบนี้นะนะฮะแล้วก็สามารถชาร์จในรถยนต์ได้ครับไม่ต้องกังวลว่าอ่าเข้าป่าเข้าดงอะไรเงี้ยเราเปิดสมมุติมีแบตเตอรี่อยู่กันในรถยนต์นะเราก็สามารถชาร์จกับเครื่องนี้ได้เอาตัวนี้ไปใช้งานโอ้บอกเลยว่าคุ้มมากๆครับทุกคนมีอะไรอีกนะเดี๋ยวคุณหนึ่งพาไปดูอ่าใบอันนี้เป็นใบนะครับใบที่เป็นคู่มือนะไปอ่านนะครับเผื่อความเพิ่มความเข้าใจนะฮะนี่ตัวนี้เป็นสามารถสายชาร์จแบตอ่าโทรศัพท์ได้นะครับนี่มีทุกทุกหัวเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น Type C นะฮะไม่ว่าจะเป็นของอ่า iOS นะครับหรือว่าตัวอันนี้ Type A เนาะอ่านี่ตัวนี้นะฮะ ใช้งานง่ายโอ้โหบอกเลยว่าครอบคลุมกับราคานี้ที่มาอยู่บอกเลยว่าให้รีบไปกดนะครับก่อนราคาจะเปลี่ยนนะโปรนี้ไม่รู้จะอยู่อีกนานหรือเปล่านะครับ